หน้าตาเกมคุ้นๆ โอเคครับ สวัสดีครับ ก็กลับมากับ LINE Rangers เนาะ ก็กลับมาทำคลิปด้วยเนี่ยแหละเนาะเพราะหายไปเป็นเดือนอะไม่ได้ไปไหนฮะ ช่วงนี้มันมีเกมดูดวิญญาณผมไปอยู่หนึ่งเกม ปลูกผัก ปลูกผัก กลับกับมา LINE Rangers เนาะ ก็อืมมันมาได้ประมาณกี่วันแล้วอะสามสี่วันแล้วใช่ไหม collabo Chainsaw Man เออ <laughs> ผมไม่เคยดูนะ ผมบอกไว้ก่อน ตัวละครที่ผมลองอ่านมาคร่าวๆแล้วเนาะ ก็โอเค แต่ก็ไม่ได้สุด แต่ว่าตัวละครดูดิ ดูดูมันออกแบบดิ มันออกแบบน่ารักมากเลยนะแอนิเมชันสมง smooth มากเลย ดูดิ ผมค่อนข้างโอเคนะ อยากได้ครับ อยากได้ ผมแอบสุ่มไปแล้วนะฮะ ก็แม่ เดี๋ยวนี้ปกปิดไม่ได้แล้วว่าถ้าสมมติผมทำคลิปและแอบสุ่มไปอะปกปิดไม่ได้แล้วดิ เดี๋ยวนี้ไม่มีขึ้นบอกอย่างนี้ด้วยดิด้านล่างอะ <laughs> เอ้ยความลับถูกเปิดเผย ถามว่าผมได้ตัวอะไรไหม ได้ ได้จริง ได้จริง ได้ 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 ได้ไอ้นี่เข้ามา กุมขมับเลย ก็ผม พี วี พี ไว้นิดหนึ่งนะครับ ผมบอกตรงๆว่า LINE Rangers ผมไม่ค่อยได้เล่นจริงๆนะ ไอดีนี้จบเพชรหนึ่งนะฮะ ผมต้องขอโทษคนในกิลด์ด้วยนะ สมมติถ้ามีคนในกิลด์ผมไม่ค่อยได้เล่นจริงๆอ่ะ ผมรู้สึกว่ามันไม่เหมือนเดิมอีกอีกแล้วอ่ะ มันดูหิวตังค์ขึ้นเยอะมากๆ ซึ่งก็แน่นอนเนาะเขาทำเกมมาเขาหาเงิน แต่ตอนนี้ผมรู้สึกว่ามันเกินเกินไปมาก เกินไปแบบเกินไปมากจนความอินกับเกมนี้ผมมันน้อยลงจริงๆนะ มีอะไรอย่างอื่นให้เราเล่นเยอะแยะฮะ ถ้ามันไม่สนุกแล้วสำหรับเราเราก็แค่ไปเล่นอย่างอื่นนะขาดอีกสามสิบไม่พออ่ะทุกคน ไม่พอ เอ้ย นี่ โอ้โห พอดีเป๊ะ ผมขอเวลาเล่นสักครู่นะ เดี๋ยวเอาสามสิบตรงเนี้ยมาก่อนจะได้ไปสุ่มเกียร์เนาะ อ่ะ ได้พอดีนะครับ ก็สามสิบอ่ะ มีสองร้อยเพชรพอดี อ่ะ ผมสุ่มตู้บนไปก่อนนะ ผมอยากได้ power เนาะ ตัวละครมันน่ารักดี ห้าตั๋วอะไรอีกสองร้อยเพชร เราไปสุ่มเกียร์กัน ซึ่งก็น่าจะสุ่มแค่นี้แหละนะ ตัวละครเดือนนี้ ผมยังคิดว่ามัน ผมไปรอสุ่มธันวาดีกว่า ตัวละครธันวาของทุกปีมันโหดตลอดเลยอะ โอเคเจ็ดดาวนะฮะ ไม่มีหวัง ก็อีกสองร้อยเพชรนะฮะ มา อ๋อ ผมสุ่มตู้นี้นะ ผมจะสุ่มตู้นี้ อันนี้กับเชือกอะไร สตาร์ทเครื่องอะไรนี่นะฮะ มีก็หยอดไปนะฮะเกียร์ <laughs> ไม่เก็บแบบแต่ก่อนละ เกาะตักติด นางหูนางฟ้า เอ้ย รองเท้า ซึ่งมันก็โอเคนะ ก็อาจจะโอเคแหละ โอเค โอเค แหวนนะฮะ ดาบพิตัน กระเป๋า อ่า โอเค อ๋อ เป็นเกียร์ช่องกลางด้วยนะฮะ อ่ะ รองเท้าดินจิอะไรเนี่ยนะฮะ ไม่แย่ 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 แต่แค่ก็หวังแหละ หวังก็เจ็ดแปดดาวแหละ <laughs> อันนี้อยู่ที่ Apple ไอ ดี ของผมเนาะ ผมไม่ได้เข้าเลยอ่ะ ผมไม่รู้ว่ามันจะมีตั๋วมีอะไรไหมนะฮะ โอ้โห นี่ของแท้จริงนะ ไม่ได้เข้าจริง ผมขอดูรางวัล comeback ก่อนนะว่าได้ตั๋วเท่าไหร่ ได้เจ็ดสิบใบนะฮะสำหรับคนที่เข้ามาเล่น comeback ตั๋วฟรี เออ ไม่แน่นะ เดือน ไอ ดี หลักผมอาจจะทำอย่างนี้ก็ได้ในเดือนนี้นะ ไม่ปล่อยเลย เออ คิดดูก่อน ขอคิดก่อน ขอคิดก่อน power power สองรอบ สองรอบ กดรัวๆไปเลย คนบิดลูกโป่ง ฮันนี่ผู้แข็งแกร่งไป ไอ ดี ต่อไป ไอ ดี สี่เอ้ยดู พี วี พี นะฮะ มีเท่าไหร่ก็สุ่มเท่านั้นฮะ ใส่หมดเก็บทำไม เราไม่เก็บอยู่แล้ว โอ้ เกมบอกเก็บตัวพี่แม่งเอ้ยร้อยก็ไม่ครบไม่ร้อยด้วยอุ้ยสภาพยาจกจัดเลยอะรับหมดรับหมดไปเก็บโว้ยไปที่กาชาเอ้ยเรามีตั๋วสิบเจ็ดไหมถ้างั้นก็เดี๋ยวร้อยเพชรเนี่ยเอามาหยอดเกียร์ดีไหมเออตามนั้นนะเอามาหยอดเกียร์ดีกว่าผมไม่เคผมไม่ซีมาก็ดีช่างมันเถอะจะมาก็มาไม่มาก็ไม่มา เจ็ดดาวอ่าหมดหวังไปตู้บนอีกสองรอบเร็วๆเลยนะฮะ เจ็ดดาวโอ้ไป อืมโอ้โหผมคิดว่าผมได้แล้วเนี่ยเมื่อกี้เพราะว่าผมเห็นไฟแล้วก็แปดดาวอ่ะผมนึกว่าไอ้เป็นไอ้ power แม่งกวนตีนนั่นนี่ไม่รู้จะพูดยังไงแล้วผมขอโทษที่หยาบแต่แบบไม่ควรอ่ะตู้บนหนึ่งตู้ล่างหนึ่งแล้วกันเนาะไปตู้บนก่อนหยอดไปผมไม่ไม่แคร์ไม่แคร์ ไม่แคร์ตัวพอทนนะไม่แคร์กับเกียร์สงสัยจะต้องพอเลยเพราะเกียร์มันออกยากอ่ะ การหยอดแล้วถ้ามันได้แปดดาวหรือเจ็ดดาวนี่ไม่โคตรดวงดีเลยเนี่ยซึ่งผมจำไม่ได้ว่าล่าสุดคือตอนไหนแล้วอะสำหรับผมอะไม่แน่ใจว่าเคยด้วยไหมเอาเด็กรอบเว้ยโอกาสแก้ตัวนี่โอกาสแก้ตัวไปไอดีนี้ อืมเจ็ดดาวโอเค มาที่ ไอ ดี สามเนาะก็ พี วี พี ไอ ดี นี้จะจบลีกอะไร <laughs> ได้สิบเพชรอีกนี่งอมเลยนี่โอ้ ดีกว่าเดิมสามเท่ายังดีกว่าสิบแล้ววะตู้กาชาเลยนะฮะก็โอ้มีสิบห้าใบเหมือนกันอ่ะผมสุ่มตู้ power หมดเลยแล้วกันเนาะแบบเร็วๆไปผมผมรีบผมรีบ อืมเจ็ดดาวนะฮะ เจ็ดดาวอีกแล้ว ไม่ออกสักไอดีเลยดูทรงอ่ะเฮ้ยโหลดโหลดเมื่อกี้โหลดนะมีโหลดสงสัยโหลดตัวคนละโบเข้าตัว เอ้าโอ้โอกาสแก้ตัวมีโอกาสแก้ตัวเดี๋ยวเดี๋ยวยังยังไม่หมดความแหมมีให้ไหลมีให้ไหลอย่างงี้ชอบชอบครั้งสุดท้ายไหลครั้งสุดท้ายแล้ว อืมเฮ้ยไฟไฟใช่ power ไหม ไม่คอนคนจีนอ่ะเกียร์เกียร์เราหยอดเกียร์แต่อยากหยอดตรงนั่นแหละแต่ไม่เอาไม่เอาแล้ว เราจะเปิดให้ได้หลายๆอย่างนะฮะไป อืมเหรียญอีกสองครั้งนะ รองเท้าครั้งสุดท้ายอืม โอเคครับผมก็มาที่ ดี สองผมเนาะก็ ไอ ดี สุดท้ายละมาที่ พี วี พี ก่อน ไอ ดี นี้จบอะไร ไอ ดี นี้จบอะไรอีก เงินสาม เออเอออย่างน้อยก็ได้ตั้ง สามสิบเนี่ยก็สุ่มตู้นี้ไปเลยไปเร็วๆไม่รีรอ เจ็ดดาวไร้ธาตุโอเค อืมเจ็ดดาวธาตุไฟเอ้าโหโอกาสแก้ตัวทุกไอดีเลยครั้งสุดท้ายสำหรับการสุ่มตัว สุ่มเกียร์เจ็ดดาวไม่เจ็ดดาวทุกตัวจริงๆเหรอตัวซ้ำด้วยประเด็นมาอีกสองร้อยเพชรนะฮะผมสุ่มเกียร์ผมสุ่มเกียร์ไม่โนอะไรทั้งนั้น โอ้โหไอโอ้โหนี่ไม่ใช่ตกใจเกียร์ห้าดาวอะแม่งออกเป็นค่าทองไงแหละบ้า หน้ากากสันติ ใส่ดู Thunder Express เยอะไป โอ้ มันก็ปกติสำหรับเกียร์แม่งเอ้ย มาอีกห้าสิบเพชรแบบแม่งเอ้ย เห็นแล้วเห็นมันเหลือไม่ทนไม่ไหว กดเลยแล้วกัน เออ เอาเป็นว่าก็ประมาณนี้แล้วกันนะฮะ ก็ Line Rangers อาจจะมีหนึ่งเดือนหนึ่งคลิปนะฮะ Line Rangers ต่อไปนี้ ซึ่งผมอาจจะไปทำ Roblox หรืออะไรหาเกมอื่นเล่นแล้วนะ อันนี้ผมพูดจริงๆแล้ว ก็มันไม่เหมือนเดิมสำหรับผมอีกแล้ว ก็เอาเป็นว่าประมาณนี้แล้วกันนะฮะ ก็สุ่มกาชา Line Rangers ก็ซึมเหมือนเดิม ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมครับ bye ไปละ